ไปเจ้าจอดคูคอของบ่ เมื่อวาน
เออแม่น
เห็นรถยาเปรมอยู่ พวกหนูไปตอนแรกก็บ่ได้ได้
ดอกใหญ่ขนาด
3-4 ดอก
อ้าวดอกนี้คือใหญ่แท้
เออมันเฒ่า
สองดอกเฮียงกันปกตาบมัน
มันเฒ่า
เอ้า คือมีเห็ดอันนี้ฮะ ไปเมื่อวานนี่บ่ได้มีจักเห็ดเลย
ดอกงาม
สั่งในปกตาบสองมือมัน
เออ
ได้ปกตาบ
อันตั้งหมาน สองคนอันนี้
บ่หมานดอกเขาเจ้าเฮงหมานกว่านี้
เอ้าซุมใดหมานกว่านี้
บอกแค่ไปการเนาะ
ไทยบ้านทำเตา
พูดนะเห็ดปวกตากกันดิพู
สุไปการเขาเจ้าหมานก็ได้
กำลังขึ้นมา
มีแต่ห้อยเคียก่อนหนาตัวก่อนไป
นี่ก็เห็ดปวกตาบปวกจิกหรือปวกตาบอันนี้
อันไหนอันนี้ซุมนี่ตาบซุมนี่
ตาบบ่เล่นบ่
จิก
อันนี้จิกอันนี้ฮะ
โอ้จิก
หันงาม
อะไรจิกโตน
หันงามอันนี้ฮะ
เออ
ดอกเดียว
ใหญ่ขนาด
ดอกเดียว
อยู่ผู้เดียว
มิดจัดเลย
<laughs> ดอกเดียวหังได้หลายกันหลายจน เครื่องกระตา
มื้อนี้บ่ได้เป็นหมู่เลยได้เมื่อวานได้เป็นหมู่อยู่ได้หมู่ได้เห็ดโปกตาบนี่แหละ
บ่ ให้ปกตามนะ
เห็ดโปจิกเมื่อวานได้เป็นหมู่อยู่มื้อนี้หันหมองละดอกสองดอก ไป8ดอน9ดอนจังสิได้ซำนี้ รอบโลก มื้ออื่นบ่ไปมื้อนี้มัน
โอ้ย
ห่าง
ห่างโพด
กับใครแต่ยังมีหันยังเห็นนะ
เดียวรอเลย
เสียเวลา
อันนี้ไปหันบ่ได้มีเด้อบ่ได้มี มากันเซบอยเลย
ไปเสียเวลาซื่อ
<laughs> เสียเวลาหั่นแหละบ่ได้มีเห็ด อันนี้ก็ใครแล้วมันได้ค่ะ
ได้แกงอยู่
เออปวกตาเป็นหมู่ หมู่นี่นะ เอามันบ่อันขึ้นฮอดบ่ทำไมบ่ไป
สั่นตะกุดตะกิด
ขึ้นหัวก็อดเอาดอก
มันบ่ขึ้นฮอดบ่เฮ็ดสั่นตะพูด
เออ มันสิออกอีกได้โพนนี่
เออ
มันพวมเป็นลูกปืน
แม่นหั่นแหละ
มือวางได้3-4ดอกก็ได้โพนนี่
อันนี้หั่น
โอ้ยได้บ่ได้3-4ดอกได้บักหลายนึงดอกใหญ่
ไปยาม คู่มือโพนนี่
ได้ดอกใหญ่นี่
ได้ตลอดได้เหรอ ถ้าแม่นไปยาม
ติงติง
ยามคู่มือคู่มือค่ะ
มันออกมันพวมออกเรื่อยๆจักสองมือจักไปสองมือจักไปให้มันใหญ่สักวัน
อันนั้นเนาะ
สองมือเดียวซ้ำนี่นะแม่มือสองมือมันก็สิบาทเลย
เออ
เมื่อวานบ่ได้เห็นแน่เนี่ย
ก็สิซ้ำนี่เลย
เมื่อวานยังบ่เห็นแน่นะตะปอตะแปดนะ
บ่มีเลยแปด
แบบว่ายามมาแลงแล้วไปแต่มองนี่มองเฮ็ดบกตามนี่ยามมาแลงไปเฮ็ดบกตามนี่
แรงมืออื่นจังไป
แต่อยู่ปุ่นครับนึง
เออ
ปวกตาบมันบานปักใหญ่นะดอกครับมันบาน
เออหามันใหญ่หันใหญ่เติบเด้อหามันบาน
ที่ซ้ำตัวนั้นนะตอนบานตัวนั้นแหละ
ทำนี่ดิ
ถ้ามันบาน
อันนี้หัน
ซ้ำนี่บ่ซ้ำบานเท่า
โปตาบมันเป็นล่าได้เนี่ยเอามาเฮ็ดเสื้อ
พอเห็นแต่เมื่อวานนี่ผม
เอาไปเสื้อ
ถิ่มมันจะว่า
นั่นเลยเอาไปใส่อันโพนก่อไผ่ ไว้ พอมันออกนอกก่อไผ่เลยเนาะเฮ็ด
เด็กเข้าไปนี่
โพนก่อไผ่กับโพนอันต้นซาด
นี่ดิเอาเสื้อใส่เมื่อวานนี่เต็มเงาหนึ่ง เดี๋ยวมันจะได้เก็บกินอยู่บนปีหน้า
เออ ว่ามันมีเสือมันเนาะ
ถุงกะลีหนึ่งที่ยาลงมา
มันมีเสือ เอาเสือมาใส่
เอาไปใส่กอไผ่อันกิมซุงหั่น
อันนี้บ่
เออบางหัน
เสือเห็ดฮะ
เห็ดโปตาบัดนี่
ติ
บาหาบาหามันนั่นน่ะก็
ส้มขนาดนั้นนะหัน
เออเอาไป
ขุดผังพร้อม
เออ
จะต้องผังพร้อม
หันต้องฝังพร้อมเลย
เดี๋ยวเอาเสียมนี่ไป
ไป
โชคดีแล้วก็พังพร้อมเลย
บีบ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 มันก็เด้อ
ฝังทางใต้ค่ะบ่
เดี๋ยวเขาค่อยใส่ละเมื่อวาน
บาหาอันนั่นก็ได้เอามาเจียวกินน้ำกันแหละไป
เอาเห็ดเอาเห็ดไปปลูกก่อนจ้ะ
ได้เอามาเจียวไปหาขูดดินซุปเหนียว
เออ
อันนี้
ใส่น้ำ
โทษคุณแล้วก็ท่าน
เออแม่อลีเอาซั่นเสือมันใส่น้ำกันเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูป เราเอาโทรศัพท์มาถ่ายไหมคะ
ถ่าย
แต่พี่นายตามตู้เย็น
โพสต์โพสต์ แต่ละวันก็ได้ทุกวันทุกวันนะนี่ ว่าไปแล้ว
ได้แกง
ในเบ้เบอร์มันในเบ้จะเอารูปมา
ได้เทื่อละแกง
เท่าละแกง
ถ่ายก่อนเลย
แม่ ไปล้างมือ
แป๊บเดียว
ไปหาเห็ดก็ได้เห็ด
เอาเข้าไปนั่งในหม้อลาบนี่
ซุ่มนี้ อันนี้ไปได้เมื่อยอันนี้ <laughs> เมื่อวานนี่ได้เมื่อย
ออกกำลังกาย
โอ้ยหนูว่าโอ้ยยังเปรมบ่มาง่ายเพิ่นได้เห็ดได้นี่วะสงสัยกินแกงเห็ดอยู่เฮือนอัน
โอ้ย
ญาติแล้วล่ะวะ
ไม่หยัง กินอัน มกหน่อไม้
ให้น้ำพอ
กลัวว่าสิให้ไปเอาว่าสิคาดไปเอาหมอพอเอาหมอนี่ป้า
กินมกหน่อไม้ กินมกหน่อไม้แล้วไม่ได้กินเห็ดได้ ไม่ได้กินน้ำอันเห็ดได้กินมกหน่อ้ไม้
เอ ยเครียดขนาด
เอาบ่
ความคานไปใส่หมอ อีพ่อเอาหมอนี่ป้าหัน เออ
มาบ่ได้เห็ดก็ได้หน่อไม้ติผู้ใดๆผู้ขนาด <laughs> ได้คู่อย่างเลย
เอาคู่ยาง
เอาคู่ยางคู่ยาง เห็ดปกตาบ ตาบตาบ ไปหาพอได้เห็ดเนาะสมนี้ไม่ค่อยไปหาบ่ได้
แล้วเพิ่นว่าเนี่ย <coughs> ย่าปีบแล้วได้เฮ็ดแล้วเราบ่มาซั่น
บ่ได้ เมื่อยเลาะ
ค่ำแล้วเราก็บ่มาห้วยแล้วก็กินข้าวแลงพุ่นแล้วว่ะ
จนเมื่อย จนเมื่อยแห มาหอมอ่อนเอาซอยเลย <laughs> ยังเลาะป่าใดป่าใดก็บ่เห็นเห็ด ป่าใดก็บ่มี
เราไปว่ามันบายหนูหนูอ่ะ
เออ
ค่อยไป3 โมงแรงแล้ว
3 โมงแลงแล้วติ
จะไปเป็นบ่ายโมง
มันก็แดดแล้วติ
กำลังแดดร้อนเลย
วันนี้ผ่านอัน
เอาคำสิล้างล้างใส่ขู่ดิ
ค่อยไปมือฝนพอดี มีผ้าฮ้อนทุกวันทุกวันต้องไปฮ้อน
ผาฮ้องค่ะบ่
อืม
โอ้ตอนผาฮ้องค่ะ
ไปฮอดปลาเฮ็ดพอดีผ้าฮ้องก็เมื่อรถ คนลาวบ้า
ยาหนาติเห็ดปกตาบ
เป็นบ้าได้ติ
อุตส่าห์ไปฮอดปลาเฮ็ดมาส่วนเมื่อบ่
ไปฮอดป่าเห็ดชวนเมื่อติ
เป็นยานพาโห
บึมบั่มบึมบั่มแล้วโดดชวนมาได้ติ
ตอนอยู่เฮือนไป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 หรอ
เออ
ไปหาเห็ด พอไปฮอดแป๊บเดียวพาห้องบุบับไปเมือง
ไว้คำเพิ่นว่าเวลาฝนตกฟ้าฮ้องนี่อย่าไปอยู่ในที่โล่งเลย เฮือนไผเฮือนมันแหล้วเนาะ
อยู่ป่ากกไม้เพิ่นก็บ่ให้สน
เออ กกไม้ก็บ่ให้สนว่าซั่น อันคือไทยอันบ้านอันนั่นแหละ ไปลี้อยู่ในต้นไผ่ มันผ่ากระตูเพิ่งต้นไผ่เคิ่งกลางเลย
ส่ำกอไผ่ไปผ่าหยังมัน
เออ
คำบ่ตั้งสิอยากผ่า
เนาะ เวลาอันฝนตกฟ้าฮ้องนี่อย่าอยู่ในที่โล่ง เข้าเฮือนเข้าซานเลย
มันว่าซาวลัน
ล้างแล้วก็ขาวสะอาดเลย งามเลย ขาวสะอาด ปอกหน่อไม้ต่ออีกได้ปะนี่ติ ล้างหน่อไม้แล้วก็ โอ้ ล้างหน่อไม้ <laughs> ล้างเห็ดแล้วก็ปอกหน่อไม้ต่อ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้อัด หน่อไม้ส้มได้หลายแล้วบ่
ได้ 60
60 ขวดละ พุ้นน่ะ ป้า เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินยามอัน พุ้นแหละ ยามปลาขึ้นเนาะ ยามน้ำแก่ง มาหายามน้ำท่วมต้นหน่อไม้พุ้นแหละ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้าแกง แกงใส่ปลาสะแงง ใส่ปลาสะแงง ล้างแล้วก็คักขนาดนั้น
เออ ขาวจุนพูน
ขาวจุนพูนเลย ล้างแล้วก็ได้ ล้างเห็ดได้ทุกวันสิ ไปหาก็ได้ทุกวันเลยสิ หมานเนาะ พากันหมานนะ
มันออกเป็นเหล้า
ออกเป็นเหล้าแม่นบ่
เหล้าบอกมันก็บอก
ติ
จะค่อยไปหาเหล้า บอกแค่สองสามเหล้า
บ่ได้ไปสวนหญ้าบ่ โอ้ ตุก
ไปสวนหญ้าสุดท้าย
ได้บ่
ได้สามสี่ดอก
ติ
บอก
โอ้ บ่ออกเหล้าน่ะติ
มันออกแต่เมื่อวานนี่สวนหญ้า เปื่อยเน่า
ก็บ่ขึ้นใหม่อีกบ่
สวนหญ้าได้สามหมู่ มื้อนี้บ่ได้จักหมู่ มีแค่ย้ายๆ ไป ย้ายหม่องละดอก
โอ้ ย้ายหม่องละดอก
เป็นหมู่บ่มีเลย
ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยดอกเฒ่าปนกัน เมื่อวานนี่บ่
เออ
คนหลาย โอ้ คนหลาย เห็ดเพาะคนอยู่บ่ล่ะบัดนี้
พอไปเลี้ยงขี้เก่าเพิ่นได้หมู่ละสองหม่อง หมู่ละสองดอกสามดอก
ติ
เขาเจ้าเคลียร์
เออ
เขาเจ้าเอาบ่เพีย
เออ
ไปเคลียร์ขี้เก่าเพิ่น แข่งจักรยานหั่นแหละ
แข่งจักรยานบ่
เมื่อวาน
ออกสองมื้อสามมื้อแล้วก็เบิดเลยเนาะ
มื้อนี้เขาจะอวยไปหม่องใหม่
เออ เห็ดเพาะนี่แสดงว่าบ่ได้กินเลยบ่ปีนี้
มันเน่า
มันเน่า
ฝนตกหลาย
ฝนตกแช่เกินเนาะ ไปหาบ่ทันเนาะ เห็ดเพาะนะ แช่เกิน
ตก ตก ตก
ตกจนว่าซั่น
มือตีน
ทางนี้ล้างเห็ดได้ทางนี้ อันนี้ จาก็ล้างเห็ดดิ
ถ้าดูหาเบิดมื้อสิได้หลายอยู่ เห็ดมันออกใหญ่หม่องละดอกสองดอก
ไปฮอดพุ้นเด้ ฮอดท่งบ่อขี้นกพุ้นเด้ ไปทางพุ้น
เขาแม่นุ่มแม่ดงเพิ่นหา
เพิ่นไปทั่วเลยเนาะ
เพิ่นไปเบิดมื้อมันก็ได้หั่นแหละ
ไปทั่วเลย
ไปพี้เลย ไปทางยอดหมากหินแห่พี้เลย ดอกบุ่มเบิดแล้ว ยังแต่ขา
ยังแต่ขา
ไปเห็นหมู่หนึ่งตาประมาณ 10 กว่าดอก
บ่
20 น่ะ ถิ่มเบิด
เอาไปหยัง
มันเน่า
มันเฒ่า
ป้าติ
นอนแตกตึมๆ
โอ้ ใครเดี๋ยวมันสิมีเชื้อแล้วเนาะ เชื้อเห็ดแล้วบัดนี้
เชื้อมันเลยบัดนี้
เชื้อมันมีอยู่กะ
รอบหน้ามันก็ออก
รอบหน้ากะออกเลย มีเชื้อ
บ่ได้เขี่ยใบตองทั่ว ใบตองใหญ่ ใบใหญ่
หั่น บ่แม่นมันอันจุ่มๆ ก็มีบ่
ครับ เขาเขี่ยเบิ่งหลังซ้อน มีดอกเน่า
พอดีเชื้อมัน เชื้อเห็ด
หมู่น้อย 10 กว่าดอก
เชื้อเห็ดยังอยู่
เป็นเชื้อมันเลย
ดอกใหญ่
เอาบ่ได้เลยแหละอันนี้
ล้างเห็ด เอาอีกน้ำหนึ่งวะ อีกน้ำที่สอง ว่าถ้าแม่นเป็นเพิงๆ น่ะ มันจะขึ้นมาน่ะ มันจะแม่นเห็ด บัดนี้เฮาเขี่ยไปมันก็จะเห็นดอกจุ่มๆ ดอกพอดีเป็นลูกปืนนะ
ไหนๆ พูดถึงเรื่องวัว พาไป
หงส์กินน้ำเลย หงส์กินน้ำวงกลมเลย คักขนาดเลย กวมกึบเลย เอาเป็นหยังคือสัตว์แท้ กวมกึบเลยได้ กวมกึบฟ้าเลย เป็นวงกลมเลย คือสมัยก่อนเขาว่าถ้าแม่นมีอันลุงกินน้ำขึ้นเทิงฟ้าแล้วน้ำบ่ท่วมหั้นนะ อันนี้เรียกว่าอันปรากฏการณ์ใหม่โลด บ่ให้มีโรคต่อไปบ่ หรือว่าแนวใด กวมกึบเลยได้
แต่เก่ามันคือลงผายเดียวนี่
บ่ กวมกึบวงกลมเลย กึบวงกลมเลย ข้อยเลยว่า เอ้า คือเป็นแบบนี้
แต่เก่าฮุ้งลงกินได้ลงแต่
มันสิวงข้างเดียว อันนี้กวมกึบเลย กวมโลกเลยข้อยบอก
ติ โอ้ บ่ได้เบิ่ง
บัดนี้ข้อยก็เลยว่า เอ้า หรือว่าเพิ่นสิกวมกึบโลกไว้บ่ให้มันแพร่บ่ หรือว่าแนวใด หรือเป็นจั่งใด แต่ก่อนบ่เห็นจักเทื่อหั้นนะ กบ อันลุงกินน้ำเนาะ มันสิเป็นข้างเดียวคือว่า
เออ เป็นข้างเดียว
อันนี้เรากวมกึบเป็นวงกลมเลยได้ เป็นวงกลมใหญ่ๆ นี่ กึบขอบฟ้าเลย ขอบฟ้าเลย
ธรรมดา
รับเอา
อัน งัวควายบ่เป็นหยัง เอาคนรับเอาบัดนี้ หัวขวัญและงัวควาย หัวขวัญคนได้บัดนี้ คนรังแกมันอยู่ได้เนาะ คนเนาะ รังแก รังแกสัตว์นะ บัดนี้มันถ้าบ่เป็นหยังงัวควายบัดนี้ คนเพิ่นเป็นลมตึงเอาตึงเอาคนน่ะ เข้าโรงพยาบาลบ่มีห้อง บ่มีเตียงบัดนี้ ล้นเลยเด้บัดนี้ค่ะ ผู้มันบ่ได้ไปโรงพยาบาล แล้วใกล้จะเสร็จแล้วน้ำที่สอง ขาวสะอาด ขาวสะอาด ใกล้จะแล้วแล้ว บัดจะเสร็จแล้ว บัดนี้ปอกหน่อไม้บ่บัดนี้
เออ
เห็ดล้างแล้ว เห็ดล้างเสร็จแล้วบัดนี้ เอาไปต้มอัดใส่ถุงไว้ ให้กินยามอัน ยามบ่มีเห็ด ยามเห็ดเบิด ปอกใกล้จะแล้วละ นี่เอิ้นหน่อไม้ไผ่ป่าบ่ นี่หน่อไม้เหลื่อมเนาะ อันนี้หน่อไม้นี้ หน่อไม้กะสะอันที่ท่งเฮาหั่นเนาะ
มันกะสะในห้วย
ในห้วยนี่กะสะ อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่า แล้วก็หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้สีสุก ไผ่บ้าน ไผ่สีสุก ไม้กะสะ ไผ่ป่า ไผ่บ้าน ที่จริงอันที่เฮาเอิ้นไม้เหลื่อมเนาะ หน่อไม้เหลื่อม หน่อไม้เหลื่อม เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหมกหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ หมก เฮ็ดหมก เฮ็ดซุป ถ้าแม่นเผานี่เอามาเฮ็ดซุป ก้อยเนาะ เผาเนาะ เผาเฮ็ดก้อยนะ ก้อยพร้อมหมกพร้อมอะนะ ก้อยกินกับผักขะหญ้า ขะหญ้าป่ง ทีนี้ปอกแล้วแล้ว เสร็จแล้วอันนี้
บรรทุกผ่านจะไปเก็บแต่
ปอกเสร็จแล้ว บัดนี้จักเนาะ บัดนี้เนาะ จักหน่อไม้ต้มบัดนี้ เซียนจักหน่อไม้อ่อนได้บัดนี้ติ <laughs> เซียนนะจักหน่อไม้อ่อน
นั่นแล้วมา
อันว่าได้พอแกงอยู่บ่ ได้ ถามยามใดก็ได้พอแกงบ่ได้ แสดงว่าได้ ไปคู่มื้อเด้
พอแต่แกง
เออ
เดี๋ยวได้กูหันอยู่
เออ จนได้เขาขายแล้วเทื่อเนาะ
ขายหั่นเลย
ได้อยู่บ่เห็ดหั่น ได้อยู่
มาฮอดเขาหั่นแหละ
มื้อใหม่มาถามได้อยู่บ่เห็ด ได้อยู่ เอา ได้อยู่ หากไปคู่มื้อ หากว่าบ่ได้หลาย
ได้แต่ส่ำแจ่ว
เออ ได้ส่ำแจ่ว เพิ่นบ่เคยว่า <laughs> เพิ่นบ่เคยว่าได้หลายติ
เต็ม เฮายังได้สองดอกว่าเต็มกะต่า
<laughs> เต็มกะต่าพุ้นติ ทำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง ต้มอัน เอ็ดหมกหน่อไม้ เอ็ดซุปหน่อไม้ เอ็ดก้อยหน่อไม้ เอ็ดแกงหน่อไม้ ได้เบิดเลย ขอให้มีอันผลิตภัณฑ์ติ ขอให้มีอุปกรณ์ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จสำเร็จแล้ว ยังหน่อเดียว สองหน่อ
สอง
พาเข้า จุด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  อ่อนพร้อมติ พาเข้า จักได้หลายเติบ
จักรู้ได้หลายจัก เฮาทับพอได้หน่อย
จักก็ได้หลาย บัดนี้สิต้มก็ต้ม สิแกงก็แกง
เพิ่นสิหมก
สิซุปก็ซุป สิหมกก็หมกติ หมกกินกับผักขะหญ้าแล้ว ผักขะหญ้าเขาเอามากินกับ
จักอีทองปานก็คือบ่เห็นเอามาขายจักเทื่อ
แก้เจ็บหัวเข่าแล้วซั่นผักขะหญ้าค่ะ
ติ
เออ มันเป็นหนาม หน่อไม้มันเป็นหนาม ผักขะหญ้าก็เป็นหนาม มันสิแก้ว่าซั่น
มันแก้กัน
แล้วมัน เออ มันแก้กัน มันสิแก้เจ็บหัวเข่าว่าซั่น มันก็เลยว่าแกงหน่อไม้หั่นต้องหาผักขะหญ้ามากินกับ มันเป็นยาพร้อมเด้ ผักขะหญ้า เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว อันนี้ก็เอาไปต้มบัดนี้ วันคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ พบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ แล้วก็ถ้ามีหยังก็จะถ่ายให้เบิ่งค่ะ ช่วงนี้ก็ไปไสบ่ได้ค่ะ กักตัวอยู่บ้านค่ะ โควิดระบาดละ รักษาดูแลตัวเองนะคะ ผู้ใดก็ดี เพิ่นว่าหั่นให้กินน้ำอุ่นกับน้ำมะนาว แล้วก็ให้กินอันหอมแดง หอมแดงแก้หวัดนั่นเพิ่นว่า คนที่ยังบ่เป็นน่ะกินไว้นะ คนที่เป็นต้องกินฟ้าทะลายโจรเพิ่นว่า คนที่ยังบ่เป็นนี่กินกระเทียม แล้วก็หอมแดง แล้วก็น้ำอุ่นกับมะนาว กินเผ็ดๆ กินฮ้อนๆ กินแบบตากแดดพร้อม ออกแดดนำ ฆ่าเชื้อซั่นเพิ่นว่า ให้ฆ่าเชื้อออกแดด ประมาณ 10 นาที 20 นาที โอ้ 20 นาทีบ่ได้ ได้ฮ้อนเด้ ประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ ประมาณ 10 นาที
ย่างผ่าเอาเลย
ย่างผ่าเอา ผ่าแดดเอาติ พอให้แดดถืก พอฆ่าเชื้อ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า